จอมสุรางค์อุปถัมภ์นะครับ ด้วยสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยประกันภัยรุ่นใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Insure Tracer The New Game สองพันยี่สิบห้า โดยเป็นการยกระดับ ได้เล็งเห็นศักยภาพและพลังของกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่มีพัฒนาการและและมีทักษะในการใช้เทคโนโลยี นักศึกษาในโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และระดับอาชีวศึกษา ปวช หนึ่งถึงสาม ที่การโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียน สองร้อย คน และมีครูอาจารย์เข้าร่วมกิจกรรมด้วย บูรณาการความรู้ประกันภัยสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ เผยแพร่กิจกรรมและความรู้สู่ชุมชน ภาคีเครือข่าย และการต่อยอดความยั่งยืนการสนับสนุนจากบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัท เอ ไอ เอ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และบริษัทเงินติดล้อ ที่ใช้รถจักรยานยนต์ต่อไป กิจกรรมการจัดกิจกรรมครั้งนี้สำนักงานกอพจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เชิญหน่วยงานภาคธุรกิจ และอีกทั้งยังมีบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ แล้วก็บริษัทเงินติดล้อ จำกัดมหาชนอันนี้ได้เดินทางจากที่ส่วนกลางครับที่สาขาใหญ่นะครับ
อาสาสมัครประกันภัย คณะครูอาจารย์และคณะร่วมกิจกรรมทุกท่าน กับผมมีความยินดีที่ได้รับเกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นบุคลากรครูอาจารย์และนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบ คน และมีจำนวน ห้า บูธ การจัดกิจกรรมในวันนี้ ทราบจากการกล่าวรายงาน ว่าโครงการนี้เป็นโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านประกันภัยในปีต่อไป โดยโดยความรู้ในเรื่องต่างๆที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ จะเป็นเรื่องการประกันภัยภาคบังคับ พรบ การประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ การประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล การประกันอัคคีภัย รวมถึงเทคนิคการสอนให้นักเรียน ในการให้คำปรึกษาแนะนำเผยแพร่ความรู้ด้านระบบประกันภัยในเบื้องต้น กระผมต้องขอขอบคุณหน่วยงานผู้จัด ร้อยใบ เพื่อส่งต่อให้กับนักเรียน ครูอาจารย์ผู้ปกครอง นำไปใช้ บริหารความเสี่ยงในการใช้รถใช้ถนน และ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับท่านรองผู้อำนวยการมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับ ครับ แล้วก็มี อ่า บริษัทสยามสมายนะครับไปครับ ครับในโอกาสนี้เราจะทำการทำพิธีมอบหมวกกันน็อกเลยใช่ไหมครับท่าน กรุณาจากคปภนะครับแล้วก็บริษัท ประกันภัยในพื้นที่นะครับอย่างเบื้องต้นในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ เราจะทำอย่างไรนะครับเพื่อช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นนะครับของผู้ประสบภัย บ่งบอกถึงว่าเราได้มอบ ความปลอดภัยให้กับเยาวชนของเราแล้ว
วิดีโอพร้อมแล้วนะ โอเค โอเค เวทีหันหน้ามาไหมหน่อยหันขึ้นเวทีหันหน้าไหม